Bounce.
โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องส้นตีนหมาดำกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกม จะมาส่องสิ่งมีชีวิตในบ้าน ซึ่งจะได้ยินเสียงหมาเห่าอย่างเห็นได้ชัดนะ นี่นะครับ นี่คือหมาตัวหนึ่ง นี่ก่อนสิ สีเหลืองๆ ด้วย ส่วนนี่ก็หันหน้ามา เออ นี่ก็คือแมวอะนะ เอ้า แมว นี่ก็ มันจะเห็นไหมเนี่ย มันคือหมานะเนี่ย เออ ก็คงจะเห็นกันนะครับ โอเค นี่ก็คือคลิปที่โคตรสั้นเลย เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อย่างน้อยผมก็ได้ลงคลิปแล้วนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่หน้าแมวมันสิ โอเคครับ สวัสดีครับ